สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่เตงเตกี้ Channel นะคะ ตอนนี้อ้อยอยู่ที่สนามบิน Gatwick Airport ที่ลอนดอนแล้วค่ะ วันนี้อ้อยจะพาทุกคนไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นทริปแรกและทริปเดียวในรอบปีนี้นะคะ ที่อ้อยจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ซึ่งทริปนี้อ้อยก็ทำการจองตั๋วเครื่องบินเอง จองโรงแรมเองทำทุกอย่างเองหมดเลยเป็นครั้งแรกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้ของอ้อยจะเป็นยังไง แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยไปเที่ยวคนเดียวทำทุกอย่างคนเดียว จะผ่านไปได้ด้วยดีไหมเนอะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมกันนะคะ อยากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเตงเตงกี้ก่อนนะคะ ถ้ากดให้อ้อยแล้วก็ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กันเลยจ้า แต่ตอนนี้อ้อยขอกิน ข้าวรองท้องก่อนละเอ้ยไม่ใช่ข้าวสิพาสต้ารองท้องก่อนนะคะกลัวจะหิวบนเครื่องค่ะ ถ้ากดให้อ้อยแล้วก็ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะไป ตอนนี้อ้อยก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ พร้อมที่จะบินแล้วค่ะ เจอกันที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินซูริกแล้วนะคะ อ้อยต้องต่อรถไฟอีกประมาณ2ชั่วโมงไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้อ้อยมาซื้อตั๋วแล้วค่ะ ซึ่งตั๋วก็สามารถซื้อออนไลน์มาก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าอ้อยไม่ได้ซื้อออนไลน์เพราะว่ากลัวที่จะแบบ เครื่องบิน delay อะไร delay อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้ก็เลย ต้องมาซื้อที่นี่เอานะคะ ราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ ก็ไปขึ้นรถไฟกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้ตั๋วรถไฟมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอรถไฟนะคะ ที่จะไปต้องต่อมา2ต่อค่ะ จากซูริกนะคะ ไปลงเพิร์ธนะคะ แล้วก็เพิร์ธไปลงอินเทอร์ลาเคนค่ะ แล้วก็อินเทอร์ลาเคนกรินเดลวัลด์ค่ะ ซึ่งอ้อยซื้อตั๋วเป็นแบบ second class นะคะ เราก็ต้องดูดีๆนะคะว่าเราซื้อตั๋วแบบไหนเนาะ อ้อยซื้อเป็นแบบ second class ก็คือเหมือน economy class นั่นแหละค่ะ เขามี first class กับ second class นะคะ อ้อยก็ซื้อเป็น economy class นะคะ ซึ่งเราต้องนั่งรถไฟให้ตรงกับ เขาเรียกว่าอะไร โบกี้ที่เขาจัดมาให้ด้วยนะคะ ถ้านั่งผิดเราไปขึ้น first class เราก็ต้องเสียเงินโดนปรับนะจ๊ะ เราก็ต้องรอนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ ไม่กลัวเลยเหรอ ตอนนี้อ้อยก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ รถไฟที่นี่เป็น2ชั้นนะคะ อ้อยไม่รู้ค่ะ นึกว่าชั้นบนเป็น first class ชั้นล่างเป็นแบบ second class นะคะ สรุปแล้วก็คือแบ่งตาม ABC ค่ะ โอ้ย รู้สึกรีบไปมากเลยค่ะวันนี้ ค่ะ อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงที่พักแล้วค่ะ ตอนนี้มาถึงเบิร์นแล้วนะคะ ต้องไปต่อรถไฟอีกค่ะ เพื่อที่จะไปอินเทอร์ลาเคนนะคะอ้อลงมาก็เจอเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ขึ้นเลยหรือเปล่าคะ อินเทอร์ลาเคนนะคะ น่าจะอันนี้แหละเนาะ ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยต้องไปต่ออีกต่อหนึ่งนะคะ ที่อินเทอร์ลาเคนนะคะ ซึ่ง ก็ง่ายๆดีค่ะ ลงมาจาก station ลงมาจากรถไฟอันนู้นนะคะ แล้วก็มาต่อรถไฟนี้ตรงข้ามกันค่ะง่ายๆค่ะ ซึ่งก็อีก1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ เย้ยังไม่ถึงนะคะ อีก1 ชั่วโมงนี้อีก1 ชั่วโมงคือถึงอินเทอร์ลาเคนค่ะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าเพลียนะคะ รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็มีความสนุกแล้วก็แบบ มาเที่ยวคนเดียวทุกอย่างทำคนเดียวก็แบบว่า รู้สึกเมื่อยล้าสมองนิดนึงอะไม่ค่อยได้ใช้สมองเท่าไหร่ช่วงที่ผ่านมา โอเค เจอกันที่อินเทอร์ลาเคนค่ะ อุ้ยบรรยากาศข้างนอกคือดีมากเลยเพื่อนๆแบบอ๋อถ้าเกิดแบบว่ามีแสงแดดหน่อยๆนะ ก็จะแบบ ภาพก็จะสวยมากเลยอะแต่ว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้วเนาะเท่าไหร่แล้วอะ6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วเนาะซึ่ง แดดก็ไปหมดแล้วอะแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูกันจังเลยอะ อุ้ย บรรยากาศสองข้างทางคือดีมากเลยอ่ะ ไม่เสียแรงที่นั่งรถไฟหลายต่อนะคะ ซึ่งบรรยากาศแบบว่ากินใจอ้อยมากซาบซึ้งมากเลยอ่ะโอ้ยตายแล้ว มีความสุขจังเลย นี่อ้อยก็มาถึงที่ อินเทอร์ลาเคนอีแล้วนะคะ อ้อยต้องเปลี่ยนอีกหนึ่งรถไฟนะคะ ไป กินวานะคะ เขาบอกให้อ้อยไปที่ แพลตฟอร์ม 2B ค่ะ บรรยากาศคือดี อากาศไม่หนาวเลยนะคะ เย็นสบาย เดี๋ยวให้ดูรถไฟที่อ้อยจะขึ้นนะคะ อ้อยนั่งอันนู้นมา แล้วอ้อยมาขึ้นอันนี้ เดี๋ยวถามก่อนนะคะว่าเราขึ้นถูกหรือเปล่านะคะ Excuse me, this one go to Geneva, right?
Yes, you can look here. Yeah.
Alright, okay,
Grindelwald.
thank you.
No problem.
เย้ขึ้นถูกแล้วค่ะ ต้องถามไปก่อนเนาะเพราะว่าภาษาแบบว่าเยอรมันหรือเปล่า ภาษาแบบมีทั้งตัวแบบสระตัวสะกดแล้วก็ผสมกันยุ่งวุ่นวายนะคะอ้อยก็ต้อง make sure ว่าถามก่อนว่าขึ้นถูกหรือไม่ถูกนะคะ ต่อสุดท้ายแล้วค่ะ ถึงโรงแรมแล้วจ้า ตอนนี้เข้าไปเช็คอินกันค่ะ ตอนนี้กำลังเช็คอินนะคะ เขาขอดูพาสปอร์ตแล้วก็Swiss Pass แล้วก็ vaccination ว่าเราครบหรือเปล่านะคะ
That's okay, thank you.
Yeah. And you want to see vaccination certificate as well, or
Yeah.
this one first dose
Just a moment.
or the one second dose? Yeah. เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะเราเข้าไปดูในห้องกันนะคะว่าห้องที่อ้อยจองไว้เป็นไงนะคะ เข้าไปกันเลยค่ะ เข้ามานะคะก็จะเจอทีวีเลยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะนั่งนะคะ เตียงค่ะ เป็นแบบ single bed นะคะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ simple มากเลยนะคะ ซึ่งก็นี่ก็คือห้องนอนที่อ้อยจะพักค่ำคืนนี้นะคะทุกคน ผ่านไปแล้วนะคะ1วันสำหรับการมาสวิตเซอร์แลนด์วันครั้งแรกของอ้อยวันนี้นะคะ ส่วนมากจะเสียเวลากับการเดินทางไปซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้อ้อยจัดเต็มแน่นอนค่ะ ซึ่งการเดินทางวันนี้นะคะ อ้อยเริ่มต้นจากสนามบิน Gatwick Airport ที่ลอนดอนค่ะ แล้วก็มาต่อรถไฟที่สนามบินเลยนะคะ ไปลงที่เพิร์ธค่ะ ไปลงที่เบิร์น แล้วก็ต่อเบิร์นมาอินเทอร์ลาเคนแล้วก็อินเทอร์ลาเคนมากินูวานะคะ ซึ่งระยะเวลาโดยรวมจากสนามบินซูริกมาถึงกินูวาก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้นานเพราะว่าระหว่างทางอ่ะอ้อยก็ได้ดูแบบว่าทิวทัศน์ข้างทางแบบมีแบบว่า lake ใหญ่ๆตลอดข้างทางแล้วทางรถไฟอ่ะมันอยู่ติดกับ lake เลยอยู่ติดกับน้ำเลยอ่ะโอ้ซึ่งสวยมาก ซึ่งถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันอ่ะมันก็ไม่สวยเท่าที่แบบว่าตาเห็นจริงๆอะเนาะซึ่งพรุ่งนี้อ้อยก็มีplan ที่จะขึ้นไปเที่ยว Top of Europe นะคะ อ้อยจะไปเที่ยวจุงฟาวค่ะ ซึ่งเป็นเทือกเขาแอลป์นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็อ้อยก็ได้ทำการจองเรียบร้อยแล้วเนาะ ตั๋วอยู่ไหนเนี่ย ซึ่งก็ได้ทำการจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั๋วได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พรุ่งนี้อ้อยก็จะไปเทือกเขาแอลนะคะ เราเคยดูแต่หนังฝรั่งสมัยเด็กๆกันเนาะว่าอุ้ยเทือกเขาแอลเทือกเขาแอลวันนี้อ้อยก็มีโอกาสได้มาเที่ยวแล้ว แล้วก็ได้แบบว่า ได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไง พรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวด้วยกันกับอ้อยเหมือนเดิมนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เราจะไปจุงฟาวกันนะคะ ไป Top of Europe ค่ะ แต่ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะทุกคนสำหรับการติดตามวันนี้ของอ้อยด้วยนะคะ ยังไงก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเต็งเต็งกี้ด้วยนะคะ ถ้ากดให้อ้อยแล้วก็ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะพรุ่งนี้เราไปเที่ยวสวิตกันต่อค่ะวันที่ 2 ค่ะสำหรับวันนี้อ้อยต้องขอตัวไปพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะคะ ขอไปอาบน้ำแบบ สดชื่นสดชื่นแล้วก็เข้านอนแบบเต็มอิ่มเต็มอิ่มพรุ่งนี้อ้อยจะได้มีแรงไปขึ้น Top of Europe กันนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูช่องเต็งเต็งกี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย